ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี มาจากอุบล มาขอพรบารมีจากปู่ลือ
ขอวัดลงไป
ปู่ค้อมเมืองบาดาลลุ่มน้ำโขง ปู่ริวัตรโยกาสิตรนองกาเจตวสีอีเลยนะยูกาชิจิรคารวะคารวะเอเตเสภควายาวาสุรโนกาชิติเอมังกาจุรุยสี อยากดูหน้าก็ดู
ได้
โรยาวากตรนังกาเจสิตโรโรยชิโตคาบูราวาตรโนกาชินะปู่ค้อมเมืองบาดาลเมืองบาดาลลุ่มน้ำโขง มาเยี่ยมยามมาเยี่ยมยามท่านพวกที่ว่าตรโยกาชิติอีเลยนะ โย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 ชิติ
พอดีพามาขอ
มีของฝากมีของฝากของฝากของฝากก็มี โยเซโยเซโยเซเกียเกียโคตรวัตรโยกาเกียเกียเกียเลยเกียกัวซีซี เกียเกียหัวโซตีของฝากลูกหลานนี่นี่ น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดง เกียโกล่ะ
มา
จะขอพรยัง
ขอพร เกี่ยวกับการงานครับปู่
กุรีกุริวัตรโยกาสิตรโยอาชีวะชตรโยอาชิติจนะกมังกาโจตนะโยซีอีกุรุวัตรนะโยซีนี่นะโยซีซีนุดีนะ
การงาน ขอโชคขอทรัพย์ขอทรัพย์ อ๋อขอ
สู้ซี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  ชูติกรุตรโยกาชิตรมังกาโจตโอยาโจชิตเรกวาชิ
บริษัท
ค่ะน้ำในปู <laughs> เออ
นะ พื้นดินพื้นดินพื้นดินนรโยกาสิเปิดรุมันคาเมตากุรวาสิตรโยซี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 จูจระมัยโยชินะนะโยกาชิ
สา สาธุสาธุค่ะปู
กุริ อาวาตรโยนะ
บริษัท เรื่องบริษัท
หลานอยากขอพรเรื่อง จัดตั้งบริษัทโตโยต้า ให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
อยู่สระแก้ว
ยิ่งยิ่งขึ้น ร่ำรวยครับ
โจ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 วัตรโยกาโจจะมังกาโจสุติอีนะนะ หลานมาขอพรจากปู่ลือ มากับปู่ค่อมปู่ค่อมเมืองบาดาลมาขอพร โยโยโยก็เสเต ขอให้ธุรกิจการงานของให้ลูกหลานของนาย
ทรงชัย พงษ์โคกศรีครับ
ธงไส้พงโคกศรี
ชัยพลดวงตะวันครับ
ไสยพล
ดวงตะวัน
ดวง
ดวงตะวัน
ดวง
ดวงตะวัน
ชัยพลดวงตะวัน
ทนายศิวพงศ์ครับทนาย
ศิวพงศ์สมบูรณ์พันธ์ทนายศิวพงศ์สมบูรณ์พันธ์
ครับ ครับ
กัวระวัตรโยกาชิตรโยกาอวาชิจุดนะชูติกะลาอุวาวาตรโยกาชิตุริอิวูตุรีนะ
ขอด้วยนะปู่นะ
ลูกหลานเขามาขอพรเด้อยาวกู้ระวัตรโยกานะ โอ้ขอพร ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปู่เด้อปู่เด้อ
ครับ
อืม
ปู่ค้อมเมืองบาดาลปู่ค้อมเมืองบาดาลยัวลากาโบกาชีตุรุกาจิรคารวะเอเตเสพระกวาตนานังกาเจโตสีวี
อืม ค่ะ
ยูการวะตโรโยกาเจนนากาโชติอิกรมังคารวะ ชั่ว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 
อ๋อ
ขอปู่เรือลงหัวให้หน่อยไปที่กิจ
วาชีกุรวัตโรโนกาชี
นิมนต์ปู่เรือ
อืม
ตุอุบังกามังกาโจโนริวาสิตุรุยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ปู่นี่นะ
ยาโซยาโซ
ค่ะ
ที่
ยาโซยาโซบากาตุโรโยกาชินามังกาจุลพุทธเปิดธโมเปิดพุทธธโมจนะเปิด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 จุลมังกาชิตุโรโยกาวะอาจิโรตุโนกาชิตุโรนะโยซีโยโซโยกาวะจุระโยมังกาเดเร โยติอาชิตโรโรกามังกาชิตุโรโยอิสิติมังกาโจตุอิกาลาวะโซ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 กาลมังกาโชติวาติโซจริติระวะเจอุสีติกิจิโลโกจมะโชติ
เจ้าปู่
เพิ่นว่าไปค้าขายมึงก็บ่จากได้กำไรคือเอาไว้หันเอากำไร
อ๋อ
เอาอะไร
อ๋อค่ะ
ชั่วเจชั่วเลยชั่วเลยจิตมังกาโจ
พี่เข้าไปขอพรปู่
ขอพรด้วยค่ะปู่ค่ะ
ตินะ ชั่วเจชั่วเจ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 อันนี้กำไรกำไรว่าจิโรวาตโรโยกาชิติเมงกาโตโรยาอาชิติเอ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 วังกาจนะนะจุระมะเมตาจุรวาตโรโยเปิดธรรมโมขยบจุโรโรยาชิตุระมะกาตุอินะจนมุกเมจาสิตุเสเสเสมังคลาเยยามังคลาอวติมังกาชุติอินะนะโยโยโยสีกุรวาสุตุนันโยกะมะกะตุระท่านทนายศิว
ค่ะ
ครับ
พงศ์
ครับ
วตุรนาจัวสิตุรวาจุนามะทนายศิวะบ่คือกัน
ค่ะ
เอาขอก็บ่คือกัน
ค่ะ
อันนี้คือเฮามาขอทุกคนต้องค้าขายลงทุนยังมีกำไรหมด
อืม
แต่กำไรเขาสิเป็นคือของเฮาบ่
ค่ะ
ให้เบิ่งได้
ค่ะ วันเด้อ <laughs> อันนี้ทีมงานค่ะค่ะ
ขออนุญาตเด้ขออนุญาตก่อนเด้อ
ค่ะขออนุญาตค่ะ ค่ะเอาพี่แหม่มมาจับมาชมบารมีทางทีมงานมาแต่อุดรปู่
ครับมา
ครับ
นั่งกันก็ได้
ค่ะ เอามาเด้อ
เอาเช่นนั่งกันนี่ก็ได้รับก่อน
ดังซะเลย
เอาปวดไปครับปวด
มาท่วมกันพอดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ปูค่อมปูค่อม
อันนี้พี่แหม่มมาจับเอาอ้อมาจับแม่จับแล้วปู่ค้อมเมืองบาดาลเนี่ยพี่แหม่ม
ปูค่อมเมืองบาดาลน้ำโขง
เอาพรได้ละเอาอ้อมานั่งเอาพี่แหม่มมานั่งพร
อันนี้ขอ
อืม
งเจ้าเมือง
อืม
ของเจ้าเมืองเขานี่อันนี้คือกำไร
อืม อืม
ว่างไปหมดแล้วมั้ง
ถ้าลูกไปทำมาค้าขายยังคันบ่มีกำไรมันก็ต้องลงทุน
อืม ค่ะ
อันนี้กำไรแท้ๆนี่
ว่างไปเลย คุณแล้วว่างให้ทาน
อืม
ของนี่
เขาเจ้าตัว
ค่ะ
ในไหของนี่
ให้เขาเจ้าตัว
ค่ะ ขอพรให้น้ำแน่หน่อยปู่บ่โศกบ่หมานน้ำหมูจักเทื่ออันนี้ก็ได้พี่แหม่มมานั่งทางพี่ก็ได้พี่แหม่ม
โอ้
อืม
พอดีว่าจะได้ออกซ่องตัวนี้ไหม
ค่ะ <laughs> ปู่พรจะได้บ่ได้นำไปหาอุบลเพิ่นบ่เนาะมาแต่อุบลบ่ค่ะเพิ่น
อยู่นี่ครับ
อยู่ปะคาด
นี่ล่ะ ปากคาดนี่แหละครับ
โยกติรังกาวาตุโยอิสิตยีกรวะสุตุยีนะนะคาตุระขอคารวะกุรวะตโยกสีอินมังกาโจตุอีจนาโจสีเอ ลูกหลานอยากได้ลูกหลานอยากได้ขอเด้อปูเด้อ
ขอ <laughs>
ปู่ค้อมเมืองบาดาลปู่ค้อมเมืองบาดาลน้ำโขงจูดวาสุรุยกาติริยังกาวาสุตุจัวสิติอีลาวาวามากาจูติอีนะ วาสุนะมีของมาถวายจักหน่อยบ่
มีค่ะปูค่ะ
โอ้เพิ่นว่ามีของมาถวายบ่มีน้ำอยากให้กินน้ำ
ค่ะ โอ้มีค่ะปู
น้ำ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 ปูซีอีวาตโรโยกาจนามังกาโจจินะมาแต่ละเทือนี่ขอให้มีน้ำจักขวดก็ดี
ค่ะมี บูชามาทุกเที่ยวค่ะพ่อ โอ้ค่ะสาธุค่ะได้มาเยอะ
เพิ่นว่าจังซั่น เพิ่นบ่ให้ขาดน้ำ
ค่ะ
ขาดน้ำบ่ให้
เออถวายแล้วนะคะ
ปูสีกุรีจวาตโรโยกาอาจวาสีตโรโยนะคาราปูเรือชิวจีกาอาหัวสิตรุอีจัวจนโกจนะเออชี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  มาเยี่ยมยามมาเยี่ยมยามก็แล้วว่าตโรโย อาจากได้อะไร
อยากได้
พรบารมี
ทรัพย์ได้ไป
มีกำไร
ค่ะ
ค้าขายยังไงมีกำไร
ค่ะอยากได้ทรัพย์
เฮ็ด YouTube ก็ให้คนเมตตาสงสารปู่
อยากได้ทรัพย์ไป
เปิดหมวก
กินไปใช้ไป ทำบุญทำหยังในครอบครัวล่ะปู่
โยกาสิตโรวากานะคระเมตตาโกลจิตโอสิตโรวาสุอิริยะโอชามังกาจุระเมตตาโกลวาเสตุระเยเสยะวาตรมานทุกสิ่งทุกประการอย่ามากระชุเลยาวาสีกะวาสีนะมารทุกอย่างทุกประการอย่ามาใกล้ลูก เปิดเปิดเปิดกุสตวาตโรโยวกาจิรวาตโรเปิดเชื่อว่าโสติอินามังกาจุรวาสีอินะโยโยโยอิสีกาลวาโตเมตตาโกลวาโตตาจิตโมชีชี ชั่วชั่วขอเอาจากได้ยังว่าเอาอธิษฐานเอานี่ขอ ไปน้ำถนนหนทางให้เปิดทางอย่ามีภัยอันตรายขอให้ร่ำให้รวยขอให้เจริญรุ่งเรือง
พูดเอาพี่
ขอให้มีความสุขความเจริญในครอบครัวกับพูดเอาเลยดิ
อืม ขอด้วย
อันนี้ต้องขอ
อืม
โยโยโอโซซี
ชิ้นเอา น้ำก็เดินไปตั้ง
โอเยสิตโรมังกาโจโตโออาเจริญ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 
สาธุ
พระปูนิมนต์
โชติ
เอาน้ำนี่ไปตั้งไว้
โชติ
อืมสู้เอาไหมลูกอืม
โอเรีย โชกาวาตุโรโยอาสิ
อีกคนหนึ่ง
อืมอีก
ตุโรยิอิสมังกาตุโรโยอาสิ
กดท้ายใส่กันเมตตา
เออ
ที่
เพิ่น
ตุโรโย
ว่าเมตตาเพิ่นมาห้องกัน
แต่สาธุ
ยาตุรนังกาตุ
ได้มาท่วมกันพอดี
ร่วมกันพอดี
รมังกาตุริสิติติเจเยวาตุตุอิจิตนะไมโอเมตาโอชิติเรโกลาวะโอ้ยสงสารนี่หลานหน่อยนี่เว้ยว่าสิติโมกตระนะโจติอิตนะ อาชีชีเชเชเชเจริญเลยละขอพรเอาลูกละขอปรารถนาเอาเด้อ
ขออยากได้หยังขอเอานั่นลูก
เลยขอเอาถนนหนทางเปิดทางขอ โศกขอลาภขอพรบารมีขออะไรนี่คือขอ กาลวะทโรโยสิริกะ เจริญเจริญ
สาธุ
บัวเอาน้ำไป
ไม่นึกว่าจะมาพอกันเด้อ
ค่ะปูเป็นบุญ
ถือว่าเป็นวาสนา
โยสิโชลวะโตโยกาจนามังกาโชอิลานานังกาโชตินะ
วาสนาปูค่ะ
มีกำไร ขายมีกำไรนี่
ครับพี่น้องส่วนตัวเลขปู่ค้อมเมืองบาดาลนะครับเพิ่นก็มาจากอุบล เพิ่นก็มาขอโชคขอพรให้โชคให้ลาภ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกัน ครับเพิ่นก็ได้ทวนตัวเลขเพิ่นนะครับมี635หางเดียวครับ พี่น้องก็ไปเสี่ยงไปฝันมันนะครับเพียมันแม่นเพียมันถูกก็เฮาก็จะได้รับโชครับทรัพย์ไป เพราะท่านก็กราบขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาด คลิปใหม่ๆเด็ดๆต่อไป ครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งมาชมครับ ให้เบิ่งทุกคลิปนะครับเด้อรายละเอียดอยู่ในคลิป เพราะฉะนั้นความฝันความเพิ่นฝันหรือว่าเพิ่นนิมิตได้ เพิ่นก็สิได้เฮาก็สิได้รู้จัก ได้แปลความหมายออกเนาะครับ ความฝันหรือว่าความเพิ่นว่า นิมิตฝันให้ เที่ยแม่นความจริงหรือบ่แม่นเฮาก็พิจารณาเอานะครับ เป็นเพียงแนวทางครับพงผู้เลยนำเสนอพี่น้องได้เบิ่งชมกัน ก็กราบขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้าเบิ่งมาชมครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ